สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ พบกับเราสองคนเหมือนเดิมครับ ทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยภารกิจของท่านนายกเศรษฐา
โหที่ท่านไปยาวเลยนะ
โอ้โห เรียกว่าซุปเปอร์เซลแมน
ครับ
นะครับ เดินสายต่างประเทศยักษ์ใหญ่
อืม
พบปะทั้งผู้นำภาครัฐ
ครับ
ภาคเอกชนนะครับ
อืม
เพื่อดึงดูดเพื่อเชิญชวนมาลงทุนและเสริมสร้างความร่วมมือในการพัฒนาประเทศระหว่างกันนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับและมีผลงานที่ชัดเจนนะครับ
อืม
โดยล่าสุดเนี่ยท่านนายกไปที่เยอรมัน
ครับ
แล้วก็ฝรั่งเศส
ครับ
นะครับ ไปพบปะหารือกับผู้นำทั้งสองประเทศ
อืม
นะครับ อย่างภาพที่ขึ้นอยู่นี้คือพบปะกับท่านประธานาธิบดีของฝรั่งเศส
ครับ
นะครับ แล้วมีการหารือเรียกว่าเป็น หุ้นส่วน
อืม
ใหญ่ร่วมกัน
อืม
ในการที่จะเดินหน้าพัฒนาประเทศทั้งด้านการค้าการลงทุน
ครับ อืม
ความมั่นคง
อืม
การท่องเที่ยว
ครับ
รวมถึงผลักดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็น
เมืองแฟชั่นใช่ไหม
สุดยอดแฟชั่นของโลกนะครับท่านนายกก็ เตรียมผ้าขาวม้า
พกพกผ้าขาวม้าไปโชว์เลยใช่ไหม
เยอะมากนะครับรวมถึงทางกระเป๋านะผลิตภัณฑ์จากชุมชนของเราเนี่ยไปโชว์สายตาชาวโลกว่า
<laughs> ครับ ครับ
ของไทยเราซอฟต์พาวเวอร์ ฝีมือดีมีความสวยงามมีความละเอียดบรรจงแล้วก็ผลักดันต่อยอดไปเจรจากับห้างยักษ์ใหญ่
ครับ
และงานแสดงสินค้าใหญ่ๆนะครับเพื่อที่จะนำสินค้าไปจัดจำหน่ายไปโชว์เพื่อประชาสัมพันธ์ให้รู้จักกันมากขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนท่านนายกกับประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับก็มีการแถลงข่าวร่วมกันในเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับหัวข้อหลักๆก็คือไทยและฝรั่งเศสมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและยาวนานกว่า
อืม ครับ อืม ครับ
สามร้อย ปีนะครับเรียกว่ายิ่งใหญ่
ครับ
มีการทูตที่แนบแน่นแน่นแฟ้นนะครับทั้งสองประเทศให้คุณค่าแก่ค่านิยมสากลในหลายเรื่องทั้งการส่งเสริมประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนความเท่าเทียมทางเพศและการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับมุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงของมนุษย์ในทุกมิติมีจุดยืนร่วมในการรักษาสันติภาพเสถียรภาพและความมั่นคงนะครับซึ่งไทยก็มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะครับ
ครับ
รัฐบาลไทยและฝรั่งเศสมีวิสัยทัศน์ร่วมกันที่จะสร้างเศรษฐกิจที่มีความยืดหยุ่นยั่งยืนโดยคำนึงถึงการเปลี่ยนผ่านสีเขียวอันนี้สำคัญ
อืมใช่ใช่
ต้องคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
รวมถึงระบบดิจิทัล
อืม
ที่ทันสมัยและมีความปลอดภัย
ครับ
นะครับซึ่งท่านนายกก็แถลงถึง แปด วิสัยทัศน์สำคัญที่จะขับเคลื่อนพัฒนาประเทศทางด้านการท่องเที่ยวการแพทย์สุขภาพเกษตรกรรมและอาหารการบินการขนส่งการผลิตยานยนต์เศรษฐกิจดิจิทัลและเงินที่มีความปลอดภัย
อืม
นะครับเรียกว่าชื่นมื่นนะครับการเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนนะครับซึ่งไทยฝรั่งเศสเป็นคู่ค้าที่สำคัญนะครับแล้วก็มุ่งหวังที่จะร่วมมือในการพัฒนาวัตถุดิบและเทคนิคการออกแบบผ้าไหมและผ้าไทยร่วมกับสถาบันแฟชั่นชั้นนำของฝรั่งเศส
ครับ
คือเขาเก่งในเรื่องของแฟชั่นระดับโลกก็นำมาต่อยอดภูมิปัญญาซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
อืม อืม อืม
เพื่อสร้างงานเพิ่มเงินให้กับพี่น้องคนไทยมากขึ้นรวมถึงหุ้นส่วนด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะครับซึ่งนายกเสนอให้มีการร่วมทุนระหว่างสองฝ่ายและถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับก็เรียกว่า
ครับ อื ม
ครอบคลุมหลายด้านเลย
ครับ
ที่มีการกระชับความร่วมมือกันนะครับก็เป็นการรวมพลังระหว่างประเทศไทยเรากับประเทศยักษ์ใหญ่อย่างฝรั่งเศสที่จะเดินหน้าพัฒนาและช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไปนะครับ
ครับ อืม ครับ ประเด็นต่อไปเป็นเรื่องต่อเนื่องจริงๆเราเรามีการนำเสนอเรื่องนี้มา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วแล้วก็เป็นการเดินหน้าอย่างแบบจริงจัง
ครับ ใช่
โดยท่านดรพงษ์เพชรของเราเนี่ยนะครับนำชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับบุกทลายโกดังบุหรี่ไฟฟ้า อยู่หน้าสถาบันการศึกษาเลยนะคุณต้น
ครับ
สิบสี่ แห่ง
อันนี้คือผิดกฎหมายชัดเจน
โอ้โห ชัดเจนครับยึดของกลางเนี่ยกว่าหมื่นรายการเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านดรพงษ์เพชรชุนละเอียดครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคบูรณาการร่วมมือกันครับกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในเปิดปฏิบัติการ Web Operation ทลายแหล่งค้าบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่นะครับในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งในประเด็นนี้ครับท่านก็ลงพื้นที่ไปที่ตลาดนัมเบอร์วันนะครับย่านรามคำแหงครับ ประมาณรามคำแหงสองนะครับซึ่งเป็นแหล่งจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าที่ตั้งอยู่ในย่านชุมชนเลยนะครับก็พบว่ามีหลักฐานการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็กและเยาวชนก็จึงตรวจยึดของกลางเก็บไว้
ครับ
นะครับแล้วก็มีการเดินทางต่อไปอีกไปตรวจโกดังเก็บสินค้าบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าแถวแถวดินแดงครับ
อืม
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่เขาเรียกแพ็คส่งทางไปรษณีย์อันนี้เป็นโกดังใหญ่เลย
อ่าเป็นศูนย์รวมเลย
ใช่เลยนะครับซึ่งจะเน้นในเรื่องของการขายออนไลน์นะในพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จับกุมผู้ต้องหาเป็นชาวกะเหรี่ยงได้สองรายแล้วก็ยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากครับทีนี้ครับในส่วนของของกลางที่
ครับ
อ่าจับกุมได้รวมถึงสถานที่ที่เข้าไปตรวจสอบทั้งหมด สิบสี่ จุดนะครับ แล้วก็โกดังลักลอบใน หนึ่ง จุด ผู้ต้องหามีทั้งหมด แปด อ่า เจ็ด ราย แปด คน ของกลางก็ ห้าพัน กว่ารายการเกือบ หกพัน เลยนะครับ ของกลางยึดทั้งหมด หนึ่งหมื่น กว่าชิ้น มูลค่าเนี่ย สามล้านบาทเลยนะคุณต้น
โอ้โห
โดย โดยประมาณ
โดยประมาณ
ใช่
เยอะมาก
ครับ ซึ่งท่านดรพงษ์เพชรก็บอกนะครับว่าท่านนายกเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องประเด็นนี้มากครับ การลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า เพราะว่าเป็นสิ่งที่เข้าถึงน้องๆเยาวชนเนี่ยได้ง่าย แล้วก็ท่านก็สั่งการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ กวาดล้างปราบปรามอย่างจริงจัง โดยเฉพาะปัจจุบันครับก็มีการลักลอบเยอะมากครับในการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า เพราะว่าในประเด็นนี้นะครับ บุหรี่ไฟฟ้าความอันตรายถ้าเทียบกันจริงๆกับบุหรี่ทั่วไปเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ
หนักกว่าด้วยเพราะบางทีเขาใส่สารเคมี
อืม ถูก
ซึ่งเป็นสารเคมีที่ไม่ได้คุณภาพ
ใช่ แล้วเราไม่รู้ไง
ครับเขามีการเหมือนเหมือนแต่งกลิ่นเข้าไปอีกมันก็เพิ่มสารพิษเข้าไปอีก
ใช่ไหม อืม อ่าแต่งกลิ่นอะไรเพิ่มไปอีก ใช่ ถูกต้อง ฉะนั้นนะครับ ต้องฝากเตือนน้องๆเลยนะครับ คือได้ริเริ่มเป็นนักสูบก็อย่าพึ่งเลยดีกว่า
ครับ
นะครับผม แล้วยิ่งไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าด้วยฮะ อาจจะดูมีรู้สึกว่ามัน มันดีหรือมันเท่หรือมันอะไรอย่างเงี้ย ลอง ลองเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนแนวคิดหน่อยละกัน
ครับ
ในเรื่องประเด็นนี้นะครับ
ครับคือจริงๆเขาเคยมีผลวิจัยนะ
อืม ครับ
ผลวิจัยคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
อ่า
พบว่าอวัยวะภายในถูกทำลายไปเยอะมาก
อืม
อันนี้น่ากลัว
ครับ
นะครับแล้วก็ชัดเจนแน่นอนห้ามนำเข้าประเทศ
ครับ
ห้ามจำหน่าย
อ่า
เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยผิดนะ
ครับ
ไม่ว่าจะขายตามร้านหรือว่าขายตามออนไลน์ต่างๆ
อืม
ผิดกฎหมายทั้งสิ้น
แล้วถ้าใครพบเจอนะครับ แจ้งสายด่วนได้นะครับ ที่ หนึ่งหนึ่งหกหก นะครับ หรือแจ้งทางเว็บไซต์นะครับ ของทาง เอ่อ สคบก็ได้ หรือว่าทางสื่อนครบาลก็ได้นะครับ Facebook นะครับ ทักไปได้เลยนะครับ หรือจะ เอ่อ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Traffic File ก็ได้ครับ ในประเด็นนี้
ครับก็
ทุกช่องทางแจ้งได้หมด
ครับก็ฝากกันไว้นะครับก็โทรไปสายด่วนนะครับหนึ่งหนึ่งหกหก
อืม ครับ หกหก
นะครับก็แจ้งเลยเจอที่ไหนขายบุหรี่ไฟฟ้าทั้งทางออนไลน์และตามแหล่งสถานที่ต่างๆนะครับช่วยกันควบคุมดูแลนะครับไปในเรื่องของงานในต่างประเทศ
ครับ โทรเลย ครับ อ่า อย่างต่อเนื่อง <chuckles>
ซึ่งแน่นอน รัฐบาลก็เดินหน้าในการช่วยเหลือสนับสนุนคนไทยไปทำงานต่างประเทศปีหกเจ็ดนี้ตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งแสนคน
อืม ครับ อ่า ที่คุณต้นเล่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
นะครับ ใช่ตอนนี้ก็จัดส่งไปแล้วเนี่ยเกือบเกือบ
อืม
สามหมื่น คนแล้ว
ครับ
และอันนี้เรียกว่าเป็นชุดใหญ่ล่าสุด
เป็นชุดที่ตามมาอีก
โอ้ชุดใหญ่เลยอันนี้เป็นรับสมัครคนไทยไปทำงานที่เกาหลี
<chuckles> อืม
นะครับโควต้า สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด อัตรา
ครับ
นะครับก็เรียกว่าเยอะมากนะครับก็เปิดลงทะเบียนวันที่
อืม
สิบหก ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด
ครับ อืม
นะครับ
อืม
ก็เป็นงานประเภทบริการ
ครับ
นะครับก็ ไปทำงานในโรงแรมรีสอร์ทคอนโดมิเนียมที่พักทั่วไปและร้านอาหารในเกาหลีนะครับก็คุณสมบัตินะครับก็คือเป็นเพศหญิง
ครับ
อายุ สิบแปดถึงสามสิบเก้า ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา สายตาไม่บอดสี ร่างกายสมบูรณ์ สุขภาพแข็งแรง ไม่เป็นโรคที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน ไม่เป็นโรคติดต่อตามที่ทางการเกาหลีกำหนดห้ามไว้นะครับและแน่นอนไม่มีประวัติอาชญากรรม
ครับ อืม
ไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ ผู้ที่สนใจก็ลงทะเบียนได้
ครับ
ทางเว็บไซต์นะครับทางเว็บไซต์ของ
อืม
เอ่อกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ
ครับ
ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ลงทะเบียนระหว่าง
อืม
สิบหก ถึง สิบเจ็ด มีนาคมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รู้สึกว่าเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็ลงพื้นที่ไปที่เกาหลีเหมือนกันไปดูความเป็นอยู่ของพี่น้องแรงงานไทย
นะครับ ครับ
แต่นั่นจะเป็นเรื่องของการก่อสร้างอะไรพวกนี้ที่ใช้ทักษะเขาบอกว่าทักษะแรงงานไทยดีมากทั้งเรื่องการเชื่อมการแบบ
อ่า ครับ ครับ อืม
ฉาบปูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วเขาก็ไปดูในเรื่องของสวัสดิการอะไรด้วย ซึ่งแรงงานทุกคนก็บอกนะคืออยู่อย่างเงี้ยดีกว่าไปแบบผีน้อย
ครับ
มีสวัสดิการมีการดูแลทำงานเป็นเป็นเวลา
ใช่
นะครับ แต่ต้องทนอากาศหนาวนิดนิดนึง
ครับก็ต้องปรับตัวนะครับก็แล้วแต่แต่ละตำแหน่งงานก็หลากหลายกันไปตามวุฒิการศึกษา
<laughs> หนาวเยอะ ครับ ใช่ใช่ ครับ
หรือบางท่านอาจจะเข้าระบบออนไลน์ไม่สะดวกก็สามารถไปติดต่อด้วยตัวเอง
อ่า เดินไปได้เลยนะครับ
ได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ
ครับ
เจอที่ไหน เป็นหน่วยงานของกรมการจัดหางาน
อืม ครับ
ท่านเข้าไปได้เลย เขาพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพื่อไปทำงานในต่างประเทศ
อืม
รวมถึงงานในประเทศด้วย
ครับ
หรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่เบอร์ของกรมการจัดหางานนะครับ
ครับ
หนึ่งหกเก้าสี่
อืม
นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ จริงๆเนี่ยก็มีรับตลอดทั้งปี
ครับ
ประเทศนู้นประเทศนี้งานประเภทต่างๆนะ
อืม
ท่านก็ทยอยทยอยไปติดต่อสอบถามได้
ครับ อืม
บางทีเดือนนี้อาจจะไม่ตรงกับที่เราต้องการ
อ่าครับ
ก็เดือนหน้าก็ไปใหม่
อืม
ก็จะมีเรื่อยๆในประเทศต่างๆและอย่างที่บอกไปโดยถูกกฎหมาย
ครับ
รายได้ดี สวัสดิการดีมีความปลอดภัย
ครับ
ค่าใช้จ่ายก็คือเป็นค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมตามจริงเท่านั้น
ใช่
ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ที่หลักพัน เพราะฉะนั้นท่านปลอดภัยชัวร์แน่นอนไม่โดนหลอกก็ฝากกันไว้สำหรับงานต่างประเทศถูกกฎหมายนะครับชุดล่าสุดนี้โอ้โหโควต้าเยอะนะสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด
ครับ อืม ครับ เท่าไหร่เป็นต้น
คน
โอ้โห
ก็เชิญไปสมัครลงทะเบียนกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมีการทดสอบภาษา
ครับ
แล้วก็ทักษะการทำงาน
ใช่ใช่
แล้วก็จะขึ้นทะเบียนเรียงกันไว้ แล้วก็ค่อยทยอยทยอยเรียก
อือฮึ ครับ
เหมือนเวลาไปสอบเนี่ยเขาจะขึ้นบัญชีไว้
อืมอืม
แล้วก็ทยอยเรียกเป็นชุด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 สำหรับผู้ที่สอบผ่านนะครับ
อืม ครับ
ก็ฝากกันไว้นะครับ
อ่าประเด็นต่อเนื่องครับในเรื่องของ ภัยแล้งนะครับ เป็นหนึ่งในภารกิจ
อืม
ย่อยนะที่เขาทำให้ในส่วนของทางกระทรวงทรัพย์นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลครับในการเจาะหาแหล่งน้ำบาดาลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในประเด็นตรงนี้ครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็จัดโครงการอันนี้เขามีชื่อโครงการนะใช้ชื่อว่าติดตามคุณภาพและการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำบาดาล เพื่อศึกษาติดตามการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำและคุณภาพน้ำบาดาลทั่วประเทศเลยนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นฐานข้อมูลในการเฝ้าระวังผลกระทบต่อชั้นน้ำบาดาล พร้อมกับการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วย โดยประเด็นนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าร่วมได้นะครับ โดยการรวมกลุ่มกัน แปดถึงสิบห้า คนนะครับ แล้วก็มีพื้นที่การเกษตรรวมกันเนี่ยประมาณ หกสิบถึงห้าร้อย ไร่นะครับ แล้วก็ไปยื่นเรื่องผ่านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ทางอบตหรือเทศบาลนะครับ แล้วก็จะมีการส่งเรื่องไปที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตทั้ง สิบสอง เขตนะครับ ที่รับผิดชอบพื้นที่ในแต่ละจังหวัด จากนั้นครับเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบคุณสมบัติ แล้วก็เดินทางไปสำรวจว่ามีศักยภาพที่จะสามารถเจาะบ่อน้ำบาดาลได้ไหมนะครับ แล้วก็จะจัดทำโครงการเพื่อขออนุมัติงบประมาณต่อไป แต่โครงการนี้พี่น้องเกษตรกรไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับ ซึ่งรัฐบริการให้ฟรีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แต่ท่านต้องยื่นเรื่องผ่านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือท่านที่สนใจอาจจะแจ้งทางผู้นำชุมชนก่อนก็ได้ ผู้ใหญ่กำนันอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ให้เขาประสานงานต่อไป
ครับ ครับ
ซึ่งทางภาครัฐพร้อมให้บริการอยู่แล้วนะครับสำหรับพี่น้องประชาชน
หรือจะไปติดต่อที่สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งถึงสิบสองที่มีอยู่ทั่วประเทศ
ครับ ถึงสิบสองครับ
คือ
ใช่
ไม่ได้มีทุกจังหวัด ถ้าจังหวัดไหนมีเนี่ยท่านก็ไปที่หน่วยงานได้
ใช่ใช่
ถาจังหวัดไหนไม่มีท่านก็ไปที่เทศบาลหรืออบตในเบื้องต้นก็ฝากกันไว้
ครั้บ ใช่ ใช่ครับผม
แต่ว่าต้องรวมกลุ่มกัน
ต้องร่วมกลุ่มกัน
สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับผม
ไปดูอีกเรื่องนึง อันนี้เป็นเงินช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ยากลำบากนะครับซึ่งเป็นข่าวจริงนะฮะ
อืม ครับ
เป็นเงินที่ภาครัฐโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อืมอืมอืม
หรือว่าพม.จัดให้ในการ
ครับ
ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากลำบากทั่วประเทศนะครับ ได้เป็นวงเงินช่วยเหลือครั้งละ สามพัน บาท
ครับ
และปีหนึ่งเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยได้สูงสุดถึง สาม ครั้ง ถ้าเข้าหลักเกณฑ์นะครับ
อืม อ๋อ ครับ
วิธีการก็คือถ้าท่านเป็นผู้สูงอายุที่มีความยากลำบาก
ครับ
ท่านก็สามารถไปลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาทนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยไปลงทะเบียนได้ที่เทศบาลหรืออบต.หรือที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศ
อืม ครับ
รวมถึงถ้าเป็นอย่างเราๆอย่างคุณอ๊อฟเนี่ยเห็นคุณยายคุณตาแถวบ้านเป็นคนยากลำบาก
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
คุณอ๊อฟเป็นคนแจ้งเรื่องแทนก็ได้
ก็ได้ อ๋อ
บอกว่าเพราะว่าบางทีคุณตาคุณยายท่านอาจจะไม่สะดวกหรือไม่ทราบข่าวสาร
อืม
แต่คุณอ๊อฟรู้ข่าวคุณอ๊อฟเห็นไปแจ้งได้
ครับ
ไปแจ้งแทนได้ว่า เอ้ยที่เทศบาลหรืออบตหรือที่พัฒนาสังคมบอกว่าเนี่ยผมเห็นคุณตาคุณยายคนนี้นะ
อืม อืม
บ้านเลขที่นี้นะเอาข้อมูลคร่าวๆนะครับแล้วก็คุณออฟก็แสืดงตนเอาบัตรประชาชนไปบอกด้วยผมคุณออฟมาแจ้งเรื่องนะ
ครับ อ ม ครับ อา
ยืนยันว่าเป็นข้อมูลจริง
จริงอืม
แล้วเดี๋ยวทางเจ้าที่เขาจะรับเรื่องไว้และก็จะลงพื้นที่มาตรวจสอบ
ครับ
นะครับถ้าพบว่ามีความยากลำบากเข้าหลักเกณฑ์ก็จะได้รับอาจจะเป็นเงิน
อืม อืม
หรือเป็นสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น
อ
ในมูลืค่าครั้งละไม่เกิน
ม
สามพันบาท
สามพัน บาท
และปีหนึ่งก็คือได้สูงสุดคนละสามครั้ง
ครับ
ก็ฝากกันไว้นะครับเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากลำบากครั้งละ สามพัน บาทนะครับก็ไปติดต่อได้ที่เทศบาลอบต.หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
อืม ครับ อืม อะ ประเด็นที่จะพูดต่ออันนี้ถือว่าเป็นเตือนภัยสำหรับ
ครับ
อ่า วัยรุ่นหรือคนทั่วไปด้วยเรื่องของกระดาษเมา
ครับ โอ้โหอันนี้น่ากลัว
อืม
อันนี้มามาแนวใหม่เลย
มาแนวใหม่เลยใช่นะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งก็ว่าได้นะ
ใช่ครับ
นะครับ ในประเด็นนี้นะครับ ก็เขาบอกว่ากระดาษเมาเนี่ยอันตรายมาก เพราะว่ามันมีสาร แอล เอส ดี ที่อยู่ในกระดาษนะครับ แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนักท่องเที่ยวตอนนี้ส่วนหนึ่งอ่ะอยากที่จะทดลอง
อืม
เพราะว่าถือเป็นสิ่งที่แปลกใหม่
ครับ
นะครับ ก็อยากจะให้ตระหนักถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ โดยอันตรายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือผู้ที่เสพเนี่ยจะมีอาการคือรูม่านตาจะขยายนะครับ อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น ความดันโลหิตสูง อัตราการเต้นของหัวใจเร็วขึ้น เหงื่อออก นอนไม่หลับ ปากแห้ง ตัวสั่น และเบื่ออาหาร แล้วถ้าเกิดว่ามีการเสพสารชนิดนี้เข้าไปในระยะแรก ก็จะมีการมึนศีรษะ เห็นแสงวูบวาบ เคลิ้มนะครับ มีความสุข อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็นอาการประสาทหลอนอย่างรุนแรง แล้วก็จะเห็นภาพหลอน หูแว่ว
โอ้โห ครับ
อืม ประสาทในการรับภาพและสีนั้นผิดเพี้ยนไป เห็นภาพทรงจำในอดีต เกิดอาการหวาดกลัว บางรายครับ อาจถึงขั้นทำร้ายตัวเอง หรือทำร้ายผู้อื่นนะครับ และอาจจะนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้ด้วย ซึ่งกระดาษพวกนี้ครับ วิธีการใช้คือเขาจะอมเอาไว้ใต้ลิ้น
ครับ
นะฮะ แล้วจะออกฤทธิ์เนี่ยประมาณภายใน สามสิบถึงเก้าสิบ นาที
อืม
แต่ออกฤทธิ์เนี่ย แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง
ครับ
ขึ้นอยู่ที่ปริมาณที่ใช้
คือหลอนหลอนหนักเลย
ใช่ มันสนุกตรงไหนเนี่ย
ครับแหม่
เออ
ก็ต้องฝากถึงบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็มันตรวจสอบดูบุตรหลานด้วยเพราะว่าพวกนี้บางทีมันขายทางออนไลน์แบบผิดกฎหมาย
ครับ ใช่ ใช่
บางทีเราอาจจะเข้าไม่ถึงหรือว่ามองข้ามไปก็ฝากช่วยดูพฤติกรรมหรือว่าบางทีเห็นกระดาษเมาเนี่ยเขาบอกคล้ายๆสแตมป์ใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
วางอยู่เนี่ยให้ท่านรีบไป พูดคุยไปสอบถามกับบุตรหลาน
อืม ใช่ เพราะถือเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งนะ คือถ้าเสพบ่อย ๆ นาน ๆ ก็เสพติดได้เหมือนกัน
โอ้คือถ้าหลอนได้เนี่ยบางทีอาจจะทำอะไรที่แบบ ไม่คาดคิดได้
ฆ่าตัวตาย อะไรอย่างเงี้ยเอาจริง
ใช่
ๆ มันมีโอกาส หรืออาจจะไปทำร้ายผู้อื่นก็ได้
ก็ฝากกันไว้
เพราะอาการหลอนไง
ครับ
เหมือนพวกเสพยาบ้า อะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ครับ คืออันเนี้ยผมดูข่าวครั้งแรกผมยังคือไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ
เออ อืม ๆครับ
แล้วโอ้ก็เป็นความรู้
เหมือนกันๆอืม
ก็ฝากไว้ให้ระมัดระวัง
ครับ
นะครับสำหรับยาเสพติด
ครับ
แนวใหม่เนาะเขาเรียกว่ากระดาษเมา
แนวใหม่ อืม
นะครับ
ครับ
ไปดูกันในเรื่องของการเตือนภัยกันบ้างเรามีทุกสัปดาห์แน่นอนอันนี้เนี่ย
ครับผม ครับ
เป็นการเรียกว่าสัญญาณเตือน
ครับ
ว่าถ้าหน้าจอโทรศัพท์ของท่านเนี่ยมันมีขึ้นข้อความแบบนี้ ให้ท่านต้องสงสัยไว้เลยว่าท่านกำลังจะโดนดูดเงินในบัญชีธนาคารที่ผูกกับโทรศัพท์มือถือ
อืม ครับ
นะครับเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับถ้าเจือหน้าจอแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับแบบว่า
อ ม
ในมือถือท่านเนี่ย มีแอปดูดเงินถูกติดตั้งอยู่โดยมิจฉาชีพโดยท่านไม่รู้ตัวเนี่ยเขาจะบอกว่ามีผู้อื่นเข้าถึงหน้าจอของคุณคืออันเนี้ยทาง Google เนี่ยเขาช่วยเราเตือน
อ๋อ ระดับหนึ่ง
อ่าว่าเฮ้ยมันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในเครื่องคุณมีคนอื่นน่ะควบคุมมือถือคุณอยู่นะเขาอาจจะเข้ามาในแอปธนาคารของคุณและโอนเงินดูดเงินไปจนหมดบัญชีได้
อืม ครับ อืม ครับ
ถ้าหน้าจอขึ้นแบบนี้ของท่านนะวิธีการแก้ปัญหาด่วนเลยนะ
ครับ
หนึ่งปิด Wi-Fi ในเครื่องของท่าน
อืม
สองเปิดเป็นโหมดเครื่องบิน
อา
มันจะมีรูปเครื่องบินอยู่
จะมีเครื่องบินกดตัวนั้นเลยครับท่านผู้ชม
ก็คือปิดทั้งสัญญาณ Wi-Fi
ครับ
ปิดทั้งสัญญาณโทรศัพท์
อืม
นะครับจากนั้นเนี่ยให้เขาไปดูในเครื่องเลย
ครับ
มีแอปอะไรแปลกๆหรือเปล่า ซึ่งบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะถูกหลอกติดตั้งมานานแล้ว
อืม ครับ
โดยที่ไม่รู้ตัว
อืม
นะครับก็ให้รีบถอนการติดตั้งโดยด่วน
ครับ
หรือว่าเข้าไปที่เมนู Accessibility นะครับแล้วก็ดูว่ามีแอปไหนที่ขอสิทธิ์รีโมท
ครับ
ก็แสดงว่าโดนแอปเถื่อน
อืม อะฮะ
ควบคุมโดยมิจฉาชีพ
ครับ
ให้รีบถอนการติดตั้งทันที
อืม
บางท่านอาจจะทำเองงงๆ
ครับ
ผมแนะนำนะฮะไปแจ้งตำรวจ
ใช่ ดีที่สุด
เบื้องต้นเลย
ดีที่สุดแจ้งไว้ก่อน
ไปแจ้งตำรวจ
อืม
หรือว่าไปที่ค่ายมือถือที่ท่านใช้อยู่ก็ได้
ครับ อืม
ค่ายดังๆค่ายใหญ่ๆเขาจะมีศูนย์อยู่ทั่วประเทศ
อืม
อันนั้นเนี่ย ก็ให้เจ้าที่เขาเขาคอยดูแลเครื่องให้
แล้วถ่ายรูปแอปแล้วโพสต์เลยได้ไหม?
ก็ฝากกันไว้
ฮะ ได้ไหม ถ่ายรูปไอ้ ไอ้ ไอ้แอปอันเนี้ยแล้วโพสต์เตือนชาวบ้านด้วยเลยนะ
ยังไงช่วยกันเตือนภัยด้วย อันนี้ข้อมูลจากเพจนายอาร์มเนี่ยขอบคุณนายอาร์มมาก
เออ อ๋อ ครับๆอืม
นะครับรวมถึงทางสืบนครบาลทางตำรวจก็ฝากช่วยกันแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับก็ระมัดระวังกันไว้นะครับ
อืม ครับ อืม อ้าว เรื่องต่อเนื่องของคุณต้นเลย แต่อันเนี้ยจะเน้นไป
ครับ
จะจะว่าไปเน้นที่ผู้สูงวัยก็ก็ส่วนหนึ่งแต่อยากเน้นที่ลูกหลานดีกว่านะช่วยกันดู
ครับ อืม ช่วยกันดู
ในประเด็นนี้เพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอีกหนึ่งเป้าหมายนะครับของเขาก็คือผู้สูงวัยนะครับแล้วก็จะไปหลอกผู้สูงวัยเนี่ยว่าเป็น
ครับ
ประกันสังคมอ่าอะไรพวกนั้นนะเงินบำเหน็จบำนาญกรมบัญชีกลาง
อืม เป็นตำรวจบ้าง อ่า
สรรพากร
เออเนี่ยสารพัดเลยสารพัด
อะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่งเหยื่อบางคนที่เคยถูกหลอกไปแล้วนะครับศูนย์ตั้งแต่หลักพันถึงหลักล้านเลยทีเดียว
คือโดนหลอกซ้ำอีก
ใช่
คือบางทีหลอกมาแล้วระดับหนึ่ง
อืม
หลอกซ้ำบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือไอ้ที่โดนหลอกไป
ครับ
แต่หลอกซ้ำอีก
อ๋อ ใช่
โอ้โห
ซึ่งจริงๆเนี่ยตามหลักจิตวิทยาผู้สูงอายุนะครับอันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมมา
ครับ
คือส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจตรงนี้จะทำให้เกิดพฤติกรรมหงุดหงิดดื้อเอาแต่ใจไม่ยอมรับฟังผู้อื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมาปัจจัยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระดับฮอร์โมนในช่วงอายุ
เป็นตามธรรมชาติ
ใช่ตามธรรมชาตินะครับ
บางทีลูกหลานบอกก็อาจจะแหมดื้อๆดื้อๆหน่อย
อืม ใช่ใช่บางทีอาจจะมีเรื่องของความทรงจำด้วย
ครับ
การได้ยินการมองเห็น
อืม
สติสัมปชัญญะที่อาจจะเสื่อมถอยตามอายุ
ครับ
เรามีเข้าเกณฑ์บ้างไหม
เราเราก็เริ่มเริ่มแล้วเราก็เริ่มแล้วเนี่ย
อย่างอย่างอย่าง
ไอ้ที่พูดมาผมหลายข้อเลยนะ
ซึ่งซึ่งประเด็นตรงนี้มันเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพ
ครับ
นะครับเขาใช้นะครับเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยบางทีความจำอาจจะหายบางส่วนอาจจะลืมนึกไม่ออกอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่า
ไอช่องทางตรงนี้แหละ
เข้าโทรศัพท์เข้ามาหวานล้อม
ถูก ใช่ถูกต้องเลยนะครับแล้วก็จะโน้มน้าวจิตใจก็จะอ้างในเรื่องของอำนาจ
อ่าเนี่ย อืม
อ่าจากหน่วยงานนี้นะมีอำนาจนู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าถ้าคุณไม่อย่างนั้นอย่างนี้
อ่า หลอกให้ตกใจ
เออคุณจะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ หลอกให้ตกใจ
นะครับ แล้วก็จะมีการกดดัน
ครับ
นะครับโดยจำกัดเวลาแล้วก็มีรางวัลหรือหรือกับแบบมีรางวัลตอบแทน
อืม ภายในห้านาทีนี้
อ่า
รีบกดนู่นนี่นั่น
ถูกคุณอาจจะได้เงินหรือถ้าภายในห้านาทีนี้คุณคุณไม่ทำคุณจะมีความผิด
อ่า อ๋อเนี่ยบางที
อะไรประมาณนี้
คืออย่าว่าแต่ผู้สูงวัยเลย
ครับ
เราบางทีเราก็ตกใจเหมือนกัน
ก็ตกใจใช่
นะ ต้องดูให้ดี
ใช่ซึ่งทางตำรวจสอบสวนกลางนะมีหกหลักนะครับที่จะช่วยผู้สูงวัยหรือลูกๆหลานๆนะครับในการป้องกันมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์นะครับหกข้อด้วยกันข้อแรกครับอย่าเพิ่งรีบเชื่อในทันที
ครับ ครับ
นะครับข้อที่สองครับเปรียบเทียบข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับและข้อที่สามครับอย่าเพิ่งรีบแชร์ข้อที่สี่เลือกเข้าชมเฉพาะสื่อที่น่าเชื่อถือเท่านั้นข้อห้าครับหากสงสัยให้สอบถามจากแหล่งที่ถูกอ้างถึงคือย้อนกลับไปเลยอย่างที่คุณต้นเคยบอกบ่อยๆสมมติบอกเป็นกรมบัญชีกลางหรือบอกเป็นเป็นสรรพากรย้อนกลับไปเลย
อืม ครับ
มีเปล่ามีจริงเปล่า
เช็คดูให้ดี
เออเช็คดูเลยนะครับหรือจะปรึกษาลูกๆหลานๆก่อนจะเชื่อเชื่อลูกเชื่อหลานหน่อยก็ดีนะครับ
ครับ อ่า ครับคือบางทีดื้อนะ คือบางคนก็บอกบางทีพอสูงวัยอ่ะ
อ่า
ก็จะย้อนไปในวัยเด็ก
อืมอืม
ก็มีความดื้อ
แต่แต่เด็ก
มีความเชื่อมั่นในตัวเอง
แต่เด็กสมัยเนี้ยจริงๆคือเขาเขาก็รู้เยอะแต่เรื่องเทคโนโลยีเรื่องแบบเนี้ยเราต้องยอมรับ
ครับ เขาจะเก่งกว่าเขาจะเก่งกว่า
เออนะครับเราเราเราต้องยอมรับเด็กๆด้วย
ใช่อย่างผมเนี่ยบางทีมีอะไรก็ต้องถามลูกสาว
อืม อ่า
ลูกสาวจะคล่องเขาจะรู้
ครับ
เนี่ยแบบเนี้ยก็ต้อง
อืมใช่ใช่คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ต้องคุยกันต้องช่วยกันดูนะครับก็ฝากกันไว้นะครับ
ใช่ ครับผม ครับอ่าวันนี้ครับหมดเวลาครับคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับรับชมเราสองคนย้อนหลังเหมือนเดิมครับสองช่องทางนะครับทาง YouTube Facebook TikTok คนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ